ลจากการที่อบูละฮับนะ มันดีใจ ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนบีนะ ก็คือคนที่ชื่อมุฮัมมัดซึ่งเป็นหลานเนี่ย ถือกำเนิดนึกถึงกับน้องชายคืออับดุลลอฮ์ก็เกิดความรัก ไอ้ตรงนั้นแหละที่มันมีอยู่นะมันส่งอานิสงส์บางอย่าง ในหนังสืออัลกิตาบอัลอาดับุอัลมุฟัรรัดหรืออัลมุฟรัดของอัลอิหม่ามอัลบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ มีระบุเอาไว้ว่าในทุกวันจันทร์ ในทุกวันจันทร์อบูละฮับเนี่ยไอ้ตรงช่วงนิ้วมือเนี่ย นิ้วมือก็คือตรงนี้ เขาจะดูด นะเขาเนี่ยอยู่ในนรกภูมิแน่นอน แต่ในทุกวันจันทร์เนี่ยเขาจะดูดน้ำตรงเนี้ย นะ เป็นผลมาจากที่เขาได้เคยแสดงความดีใจในการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถือกำเนิดขึ้น ขนาดบุคคลที่อัลลอฮ์ประกาศว่ามันนั้นวิบัติแล้วตับบัตยาดาอบีละฮะบิวะตับบะและเป็นบุคคลที่อยู่ในนรกภูมิคอลิดันมุคลดันฟีฮาอยู่ในนั้นตลอดชั่วกับชั่วกัน ยังได้รับอานิสงส์ด้วยความยินดีในการเกิดของมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัมหาอะไรกับบุคคลที่เป็นมุวะฮิดบุคคลที่มีเอกภาพเชื่อมั่นในอัลลอฮ์และศรัทธาในรอซูล นะที่จะมีความยินดีในการถือกำเนิดขึ้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้นะมันไม่ใช่หลักฐานที่แข็งแรงอะไรหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการที่เรารำลึกถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเป็นตอนเกิดหรือตอนไหนก็ตามเพราะว่าถ้าไม่เกิดนี่มันก็ไม่มีดิ คนมันต้องเกิดก่อน ใช่หรือเปล่าล่ะ คนนะมันต้องเกิดก่อนเพราะฉะนั้นการรำลึกถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็ต้องรำลึกทุกขั้นตอนในชีวิตของท่านนับตั้งแต่เกิดนั่นแหละจะมาบอกว่ารำลึกถึงอีตอนเกิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องรำลึกอีตอนเป็นนบีแล้วเท่านั้นใครเลยมากำหนด มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนบีตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ นะทุกขั้นตอนนั่นแหละเพราะวันจันทร์ก็เป็นวันที่นบีวะฟาตเช่นเดียวกัน วันจันทร์ก็เป็นวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านได้รับการแต่งตั้ง วะฮีถูกประทานลงมา วันจันทร์ก็เป็นวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการฮิจเราะห์ เพราะนั้นวันจันทร์มันจึงเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับช่วงอายุขัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดนั่นแหละ